สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าจ้า พี่น้อง
ทำไม
ทำอาหารโปรดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดอง
ไม้ดองตำใส่จิหล่อพี่น้อง ตำใส่จิ้งหรีด จิโป่มบ่จิโป่ม ตำจิโป่มใส่ จิหล่อจิหล่อใส่
ทำที่โปบที่รอว่าอะไรวะ
ลงไปนู่นเหรอ
ตามเจ็ดพริกเลย
หลายโพดไปจัก
หลายโพดเลยมันเผ็ด ยามันตามแล้วก็เอา ไอ้ที่เรา
ใส่ครึ่งนึงเนาะ แกะว่าเอาไว้คั่วไว้กินในเรื่องมันว่ะ
เบอร์เท่านี้สิ
มาเบิดเลย
เออเดี๋ยว
ที่รอ200ไปเลย
อันนี้เขากิน
อันนี้ประมาณ100นึง เนาะ ไม่ฮอด
โตมันตัวนั้นบ่ฮอด โตมันน้อยเนาะ
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอด อีกหน่อยนึง
ใส่แต่200
บ่แก้วละมามื้อนี้บ่ ตามที่โลกก็บ่ได้ละมึงจะเป็นใส่เกลืออีกอยู่ มันบ่เค็มพอตายหรือบ่ มันสุกมันก็เค็มเลย แก้วสิมามื้อนี้
มีวันหยัง
มื้อนี้วันเสาร์ เฮ้ยแม่นบ่ เขาวันเสาร์เขาเปล่ากินน้อยแล้วคือไปหาหมอจ้ะ ไปคลินิกบ่เสาร์อาทิตย์ ปรุงเถอะ ใส่ชูรส ชิมกัน
มันนัวอยู่แล้วอันนี้
มึงเอาจากง่ายเกินโพด
รำคาญผมนี่
โอ้ยยืดผมก็บ่ได้นั่นดอกบ่รู้จักรักษา
เผ็ดแท้
มึงใจหยังจังว่าเผ็ดแท้
เธอพริกสามหมาก
ป้าบักพริกสวนน่ะ เผ็ดคือหยังนี่
เผ็ดเผ็ดบักพริกสามหมาก
มื้อนั้นกูตำมะฮุ่งกันนั่นกูใส่ซี่หมากยังกินบ่ได้ ตำไม้ส้มใส่ผักเผ็ดแห้งมันคักผักบัวบ่ใส่โอ้ย
จางเข้มปะเนี่ย
ใส่ชูรสแล้ว
ฮะ
ใส่แล้วชูรส
ใส่อีกแล้ว
มาสิชิมเบิ่งนี่
ชิมดู
โอ้ยสากกาใหญ่มันได้จำแหละ พอแล้ว พอแล้ว แซ่บดับ ตำหน่อไม้ส้ม ใส่กิโลนะคะ นางจะกินแต่เมื่อวานเนี่ย แต่ว่า เมื่อวานนี่คือว่าเอาเท้ามาก็เลยมาลาบแต่ตอนค่ำเนาะ กินลาบเท้าแซ่บแซ่บ มามามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แสงจันทร์
คาดผมนี่ดิ อยากงามอยากเงิมบ่เคยคิด
นี่พงพอว่า
นี่เจ้าปลุกไหนให้ปลุกนี่บ่
เอา
โอดเอาบ่
ไม่ต้องอดนะไม่เน็บมาป่านนี่เลย
เป็นนักยาแล้วงอกงอ
เป็นตัวอย่างของมันนะมันไม่เกี่ยวกันหรอกคือ
ก็คงคืนนอนก็หูอยู่ต้องติ่งอยู่แล้ว หมุนไปหมุนมาบริชนจ้ะ
ไปจะจับไปจะให้มูนี่หายไปเช็คนี่
นอนข่วงว่าเมนเอียง
เขาก็ลูกกูยังท้องหัวหุ่น
มันจะพูดว่ายามนอนหลับ
งานมึงสินอนหรอมะ
ยามนอนหลับกูก็เอากูอยู่แก่พี่กูอยู่แก่ทั้งตู้คุณ
แต่แล้วจะนั่งผมมันจะท้องหัวแหละ
มันอันนั้นมันเข้าใจอยู่ มันควง ตื่นมาแล้วกูอยู่แก่ทั้งตู้กูขึ้นมาใหม่
โอ้เท้าตายยังนอนขวง เด็กน้อยยังว่าเด็กน้อย
ตื่นมากูคือได้อยู่แก่ทั้งตู้เนาะกู แก่ทั้งลูก ตื่นมาใหม่ มันควงไปเรื่อยๆบอกให้เราบอกเข้าใจ
เขาถามว่าเนาะเขานอนขวงกับนอนขวงแทบตาย
เอาพ่อเชื่อเขาอยู่ของนอนนะ ลงนอนเขาเคยอยู่แบบส่วนตัวเนาะมาอยู่ในห้องมันจะอยู่ได้เนาะ เขาอยู่ในบ้านเขาก็อยู่คนเดียวฮะ นอนคนเดียวห้องส่วนตัว
เขาอยู่ได้เพราะเขาอยู่เขาไปนั่งขั้วของมือเลย
รถอ่ะนะ
เขานอนปกติ นอนให้นอน อันเจ๊กเมีย นอนบนซ้ำรวมตัวเองค่ะ ปล่อยไปตัวช่วยตัวอย่าง
ตำรวจอยู่เถอะระวังกูจะบอกขั้วจะบอกขั้ว
คนระวังไม่ได้จิตนั่นแหละ เมื่อตกคือแม่ครับ เขาก็ต้องระวังอ่ะ คือพลิกโตเขาก็ต้องระวังก่อน อันนี้มึงล่ะ ไอ้พริกมึงกับพริกไปโลด
ไปเล็บกูดีใจแบบ
มึงไปให้เด็กมือไหนมือ
ไม่ได้พา กลัวให้เจียวอย่างคือจะมาแก่เอาหมดเลย จัง
มันได้อบมันมึงอยู่
ที่ห้าเวียดนาม
เขาเวียดไปเห็นมัน
นี่เวียด
ให้อบสักรอบ
สอง
แล้วทาสองรอบนะ
ไปเจียวเขาก็อบตัวเนาะ
โอ้
เจียวมันใส่
ไว้มาข้างกุนจนได้แก้ออก ไม่ได้ออกง่ายๆหรอกเจียว ทำมาไปล่าง
เนี่ยจะจัง
ไม่เริ่มไม่เริ่ม
เป็นไงจ๊ะ
ครับ
วันที่ลงเยอะ จากแล้วถามมึงเจ้า ขาบ้านก่อน
กบก่อน
เอาเงินอันไปเสียประกันภัยกัน
จำลูกดาวเนาะ จำเอียนนะก็ เลือก อยากมันอยู่กับแม่ไงบ่ มึงได้ล่างมันทำไมศพนะ หัวปั้นเชื่อเลยนะแม่จ๊ะ
เนาะ ทางนั้น น้ำสุกไหม
ลงบกินนะ เขาจะไม่ให้บ่มี
เรามาคิดเว็บบ่ ไม่เนี่ยก็
มาคลิปได้หรอ
ไปเอาคุณฮะ
ที่ออกมา
ไม่ให้เนี่ยประเดี๋ยวไว้เอา
ไม่ได้ไปยัง
คิดเบ็ด
เงียบนะ อันเรื่องกุ้งหน่อย
สมัยตะกี้มึงเคยไปคิดเบ็ดอยู่
เคยนะ
แล้วก็อันนี้ล่อแม่นบ่ไข่แมลงล่อ ว่านจะจอม
ใช้ว่าง มันเป็นว่างมันนะ มันเป็นว่างเป็นว่างเขาก็เอามาจากแล้วเอามีป่าบ่
ตรงไหนมีปากกระหู้ไม่มีปากกระหู้
บางใดบ่มีป่าเขาก็บ่คิดเลย แล้วก็ไปหาคลิปไปป่า ปลาขาวเนาะ บ่แม่นปลาเค็งและปลาขาว
ทำละมวยคิดปลาข้าว โตสนชนะ
อันนี้คือบ่ค่อยมีบ่ปลาขาว
ขึ้นบ่นะ
ปลาเค็งปลาขาว
เจ้าปิ้งปลาเค็งขาวก็แซ่บเนาะ
จะง่าย
มันสด
ขามือจะทำเนาะ
ๆคิดว่าหอย
ปลาขาวจะ กดเก็ตมันสิเหลื่อมเนาะ ปลากู
กินเล่นๆก็อิ่มเลย
ที่จริงแล้วไม่ชอบกินไข่ได้เนาะ แต่กินไปละ งั้นไม่ได้นะกินไข่แซ่บแซ่บ โอ้ยอืด กินแล้วก็อืด หมักลำไยก็มีเด้อ ของหวานเด็ก โอ้ยจะหมักง่ายๆ ไม่ใช่เดินอะไรบ่เนาะป่ะ
ชอบเนาะ
มันคือเราได้ละสองตัว เราทำลำพานนะ
จะเป็นในจอน
ฮะ ข้าวเรางามมันดีหรือเปล่า
เราพวกนั้นเนาะ เราพวกนั้นเนาะมา
เออ
แต่เขาไม่มาแล้วก็นี่แหละ ไปไหนล่ะ
ไปใส่ ตะวันไปมุกตะวัน มาพี่ไปมุก
ยังก็
มาพี่ก็ไปมุก
เขาข้ามเมื่อไป ไปอ่ะ
ยังเฮือบอ่ะ ขี่รถจักรขึ้นไปฮอดวันกูจัก
ฮะ
เขาขี่รถจักรไปเหรอ
ไปก็แค่นั่งเรือไปละ คือจะพังนั่งรถไป แค่นั้น
ไม่จอดรถไว้ท่าเรือนะ
ถ้านั่งรถสายทางก็แค่ไม่กี่บาทเนาะ นั่งรถ
เว้ยรถท่าทางมันไปมันซ่า นั่งรถจ้างไปไวกว่า
เมารถไปนั่นเนาะมีรถเมาเด็กเขามีรถเมาอยู่
ไม่ใช่ มาไปใส่ไปใส่
เมาจากฝั่งคลองพี่แล้วไป โมก มีใครประจำ
กูเหลงง มาจะฟังคอไปมุก มุกมันอยู่ที่จะฟังคลองอยู่
พี่น้องจ๋าลาพาจากกันเด้อจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสวัสดีเจ้า